ผลกระทบโควิดนะฮะซึ่งหลายคนก็มองแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าหนึ่งตกงานสองไม่มีงานทำสามเศรษฐกิจย่ำแย่สี่หนี้บานเบิกนะฮะแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่เป็นผลกระทบของโควิดเลยคืออะไรทราบไหมฮะ คนไม่กล้ามีลูกกันในช่วงโควิดโอ้ ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับท่านผู้ชมครับ ผมเคยเอาข่าวหนึ่งของญี่ปุ่นมาเล่าให้ฟังก็ได้ประมาณ พักใหญ่แล้วล่ะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นมีความจำเป็นในการต้องออกแพ็กเกจแล้วก็ออกแรงจูงใจในการทำให้คนชาวญี่ปุ่นเนี่ยช่วยช่วยแต่งงานกันหน่อยเถอะนะแต่งงานแล้วก็ช่วยมีลูกกันหน่อยนะฮะเพราะว่าตอนนี้อัตราการเกิดมันก็ต่ำสุดๆแล้วนะและยิ่งมาเจอเรื่องโควิดอีกพอเจอโควิดที่ท่านผู้ชมจะรู้ใช่ไหมมันก็มีข้อจำกัดไปหมดเลยแหละเช่นหน้ากากอนามัยก็ต้องใส่อาจจะอยู่กับสามีภรรยาก็ตอนนั้นก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของเพศสัมพันธ์กันเยอะมากว่าตกลงแล้วเนี่ยโควิดระบาดเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กันได้หรือเปล่านะครับคนที่ไม่อยากมีอยู่แล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยไม่อยากมีคนที่ไม่อยากมีลูกอยู่แล้วก็ไม่อยากมีไปกันใหญ่เลยนะครับแต่ว่าประเทศตอนนี้ทุกประเทศต้องการมีลูกนะครับประเทศทุกประเทศต้องการให้ประชาชนมีลูกครับนะมันไม่มีมันไม่พอแล้วนะครับตอนนี้ปัญหามันเยอะมากเลยนะฮะอย่างเช่นรัฐบาลสิงคโปร์นะครับ นายเฮงสวีเกตเนี่ยนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีและแกก็ควบอีกเก้าอี้หนึ่งนะคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสิงคโปร์เนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่ระบาดแม้แต่สิงคโปร์จะเป็นเกาะเล็กๆก็เหอะวันนี้เนี่ยติดกันมาประมาณ ห้าหมื่น กว่าคนเนี่ยอยู่อันดับที่สามของอาเซียนแต่เดี๋ยวอีกไม่นานหรอกครับจะตกไปเป็นอันดับสี่เมียนมาจะแซงนี่นะฮะ เขาบอกว่าทำให้คู่สามีภรรยาคู่บ่าวสาวที่แต่งงานกันแล้วแต่ยังไม่มีลูกเนี่ยต้องเลื่อนแผนการที่จะมีลูกออกไปอย่างไม่มีกำหนด เลื่อนอย่างไม่มีกำหนดครับ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ หนึ่ง ความเครียดทางการเงิน เป็นความเครียดทางการเงินที่นอกจากจะเป็นความเครียดทางการเงินกับเรื่องของสถานะทางการเงินของครอบครัวแล้วยังเป็นความเครียดทางการเงินที่จะต้องดูแลลูกที่เกิดขึ้นมา นี่คือเหตุผลแรกที่ทำให้คู่บ่าวสาวของสิงคโปร์นั้นเลื่อนแผนการมีลูกออกไปนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาบอกตรงนี้ว่าเพราะไอ้ความเครียดในการที่จะมีลูกมาจากเรื่องค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในขณะที่ความเครียดจากเรื่องของการตกงานรายได้หายนั่นก็มีสะสมเป็นทุนรอนอยู่แล้วนะฮะต่อมานี่นะครับรัฐบาลก็เห็นนี่มันเป็นโจทย์ใหญ่มากๆเพราะฉะนั้นทำยังไงที่จะแก้ความเครียดในการที่ตัดเรื่องของห่วงใยค่าใช้จ่ายในการที่จะดูแลถ้ามีลูกเนี่ยนะครับสิงคโปร์เขาก็เลยพยายามที่จะส่งเสริมช่วงนี้โดยการใช้โครงการที่มีที่เรียกกันว่านะครับจ่ายโบนัสเพิ่มขึ้นให้กับประชาชนที่มีลูกนะ เราก็ต้องไปดูครับว่า คือนอกเหนือจากโควิดทำให้แนวคิดหรือเกิดทัศนคติของการบอกเลื่อนไปก่อนตอนนี้ฉันไม่อยากมีลูกหรือจะเพิ่งมามีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยนะฮะ อีกจุดหนึ่งก็คือว่าอัตราการเกิดของประชากรในสิงคโปร์ตอนนี้มันโอ้โห มันแย่พอๆกับญี่ปุ่นเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าปีนี้เนี่ยนะฮะปีหกสามซึ่งผ่านไปได้ประมาณเก้าเดือนเศษอัตราการเกิดของคนสิงคโปร์ในปีหกสามเนี่ยนะครับต่ำสุดในรอบแปดปีครับ เกิดน้อยมากนะฮะซึ่งอัตราการเกิดในปีสองพันสิบแปดนะก็คือเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยผู้หญิงหนึ่งคนเนี่ยให้กำเนิดบุตร หนึ่งจุดหนึ่งสี่ คนนะก็ตีซะว่าคนนึงมีลูกคนเดียว นะฮะทีนี้ที่ผ่านมานี่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำโครงการนะไม่ใช่ว่าไม่เคยมีแพ็กเกจในการที่จะไปกระตุ้นให้คนเนี่ยแต่งงานกันซะแล้วก็มีลูกนะที่ผ่านมารัฐบาลก็ส่งเสริมนะครับเช่นนะฮะ จ่ายเงินให้กับประชาชนเนี่ยก็จ่ายมาเรื่อยๆครับไม่ใช่ว่าไม่จ่ายนะฮะแต่ซึ่งปัจจุบันการจ่ายเงินโบนัสให้กับประชาชนชาวสิงคโปร์ที่มีลูกเนี่ยนะครับสูงถึงคนละ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐแสดงว่าคนหนึ่งเนี่ยนะฮะจะได้รับโบนัสในการถ้าคุณมีลูกออกมาเนี่ย สองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับทีนี้รูปแบบที่เขาคิดว่าก็ยังต้องใช้แบบนี้คือจ่ายโบนัสแล้วรีบไปมีเพศสัมพันธ์และมีลูกกันซะเนี่ยนะครับ รายละเอียดยังไม่ได้กำหนดมาอย่างชัดเจนแต่แนวคิดเนี่ยพร้อมแล้วจะทำนะครับทีนี้ปัญหาการเกิดที่ต่ำมากๆขนาดนี้เนี่ยฮะมันกลายเป็นสิ่งที่สิงคโปร์เองมองไปเจอประเทศเพื่อนบ้านเขาก็รู้สึกว่าอิจฉานะฮะเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยกลับกลายเป็น มีลูกเกิดเอาเกิดเอานะฮะยกตัวอย่างเช่นครับเนี่ย อินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ นะอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นกรณีที่ตรงกันข้ามกับสิงคโปร์อย่างสิ้นเชิงนะครับเขาบอกว่าอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ตอนนี้เป็นสองประเทศที่มีปัญหากับการตั้งครรภ์เพิ่มสูงมากในช่วงล็อกดาวน์หรือช่วงโควิดเออท่านผู้ชมแปลกใจไหมครับ <laughs> คือตอนนี้ทั่วโลกมันเจอโควิดเหมือนกันถูกไหมฮะ ตัวที่เป็นปัจจัยกระทบนี่เหมือนกันทั่วโลกเลยคือโควิดระบาด แต่มันส่งผลทิศทางต่างกันอย่างสิ้นเชิงในกรณีของการจะมีผู้สืบสกุลหรือมีบุตรหรือมีลูก โควิดที่เข้ามาทำให้สิงคโปร์คู่บ่าวสาวบอกว่าเลื่อนไปก่อนไม่ขอมีลูก แต่ในขณะเดียวกันฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียโควิดเข้ามาไม่สะท้านครับมีลูกตามปกติและอาจจะมีมากกว่านี้ด้วยนะครับเนี่ยความต่างกันมาเลยเกิดขึ้นอย่างนี้ฮะ จนในที่สุดเนี่ยนะฮะกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติที่เรียกกันว่า ยู เอ็น เอฟ พี เอ นะครับ United Nations Population Fund เนี่ยนะครับก็เลยประเมินครับว่านะถ้ามาตรการล็อกดาวน์ในฟิลิปปินส์เนี่ยนะฮะมียาวไปจนถึงสิ้นปีนี้จะทำให้การตั้งครรภ์มีบุตรของพี่น้องชาวฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับแบบไม่ตั้งใจตั้งครรภ์แบบไม่ตั้งใจเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะมีเด็กเกิดขึ้นจากการตั้งครรภ์โดยโดยโดยไม่ตั้งใจและมีมาตรการของโควิดล็อกยาวจนถึงสิ้นปีเนี่ยจะมีเด็กเพิ่มขึ้น สองล้านหกแสน คน นะซึ่งปัจจุบันนี้นะครับประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับสองของอาเซียนก็คือฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ตอนนี้ประชากรเขาหนึ่งร้อยแปดล้านคนนะครับอันนี้เอากลมๆนะฮะโอ้ครับ ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นว่า ปัญหาของแต่ละประเทศเนี่ยมันช่างแบบนะไม่เหมือนกันจริงๆนะฮะทั้งๆที่มีปัจจัยเดียวกันนะครับปัจจัยโควิดทำให้คนฟิลิปปินส์บอกโอ้ดีเลยถูกล็อกดาวน์อยู่ที่บ้านแล้วก็เลยมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ได้ตั้งใจลูกก็เลยเกิดมาเยอะแยะมากมายแต่ในขณะที่สิงคโปร์ครับ ล็อกดาวน์โควิด ตอนนี้ก็ไม่ได้ล็อก แต่มีปัจจัยโควิดเขาก็เลยคิดว่าไม่ควรจะมี เพราะว่าค่าใช้จ่ายเองก็สูงมาก เนื่องจากว่าค่าใช้จ่าย เนื่องจากว่ารายได้จากครอบครัวสามีภรรยามันถูกกระทบ แล้วก็ไม่แน่ไม่นอน นี่ขนาดสิงคโปร์เป็นประเทศที่แบบพัฒนาแล้วนะฮะ อยู่ที่นั่นค่าครองชีพเองก็สูงก็แพงนะฮะ และที่สำคัญก็คือว่าคนที่ทำงานอยู่ที่สิงคโปร์เขายังคิดไปถึงขนาดนี้เลยนะครับ แต่ในขณะที่ของฟิลิปปินส์เองนี่ปรากฏว่าโอ้ล็อกดาวน์ถึงสิ้นปีโควิดมีมาต่อไปเรื่อยๆ ก็จะมีเพศสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดลูกโดยไม่ตั้งโดยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเกิดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งเห็นไหมมันเป็นเป็นกรณีศึกษาแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งก็แปลกดีนะครับนะฮะ